สวัสดีครับผมPGaber นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นรูบิก 4x4 นะครับ แบบ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็วิธีการเล่นเนี่ย มันเหมือนกับเวลาเราเล่น 3x3 เลย แต่มันจะมี error หรือว่าที่เราเรียกกันว่า Parity นั่นเองนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ มาทำกันเลยนะครับ ผมเริ่มจากขาวล้อมเหลืองเหมือนกับ 3x3 เลย ใครทำ cross เป็นก็ทำ cross ไปเลยนะครับ ผมก็ทำเป็นแหละ แต่ว่าจะให้คนที่แบบมันเป็น beginner ทำด้วยนะครับ เราไล่ขาวล้อมขาวแล้วก็เก็บ ชั้นที่ 1 ใครทำ F2L เป็นทำเลยนะครับ ผมก็บอกว่าผมทำเป็น แต่ว่า นี่สำหรับคนที่ว่าแบบ ทำได้แต่แบบ beginner เนาะ โอเค ต่อไปเก็บชั้นที่ 2 เนี่ยรอแป๊บนึงนะครับ คุณทำเป็นกันอยู่แล้วไง ผมรู้ เพราะว่าคุณเล่น 3x3 กันเป็นแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ใครยังไม่ได้ดู EP 2 กับ 1 เนี่ย สามารถกดไปได้ที่ตรงนี้นะครับ โอเคไหมผมจะใส่ EP 2 ไว้นะครับ แล้วใน EP 2 ผมก็จะใส่ EP 1 ไว้ ก็จะดูได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราเก็บนี่เสร็จแล้วเนี่ย สีเหลืองเนี่ย เราใช้สูตรนะครับ ขวาลงบนขวาหน้าทวน ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ยังเป็นรูปแบบนี้อยู่ดีนะครับ ใช้สูตรยังไงก็ตาม หันไปด้านไหนก็ตาม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม หันไปเรื่อยๆ ลองทำดูเองก็ได้ อย่างนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า Parity นะครับ ให้เราหันมาด้านไหนก็ได้นะครับ นี่คือสูตรนะครับ สูตรอาจจะยาวหน่อยนะครับ ของขวาขึ้น 2 ครั้งครับ หลัง 2 ครั้งครับ บน 2 ครั้งครับ 2 ซ้ายลงครับ บน 2 ครั้งครับ 2 ขวาลงครับ บน 2 ครั้งครับ 2 ขวาขึ้นครับ หน้า 2 ครั้ง เอ้ย บน 2 ครั้งก่อน หน้า 2 ครั้งครับ 2 ขวาขึ้นครับ หน้า 2 ครั้งครับ 2 ซ้ายขึ้นครับ หลัง 2 ครั้ง 2 ขวาขึ้น 2 ครั้ง แค่นี้เราก็จะเก็บเหมือนกับ ปกติได้แล้วนะครับ คือแบบนี้นั่นเอง เหลืองก็จะเต็มแล้ว สูตรอาจจะยาวนิดนึงนะครับ ลองไปพยายามจำเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็ ตอนแรกเนี่ยผมก็จำไม่ได้เนาะ ต่อไปก็สลับ ตรงสลับมุมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะ สูตรสลับมุมก็ปกติแหละ ขวาขวาล่างล่าง นะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะมีอีก parity หนึ่งก็คือ เวลาเราเก็บเนี่ยปกติเราจะเอาด้านหน้าเต็มเนี่ยไว้ด้านหน้าแล้วก็ ข้างหลังใช่ไหมบิดหลังสองเอานี้เข้า ขึ้นขึ้นหลังหลังลงลงปิด ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีหน้าเต็มเนี่ยโผล่มาสองหน้าเราไม่รู้จะเอาหน้าไหนนะครับ ให้มันจะเป็น parity สูตรนี้เนี่ยสูตรมันจะไม่ได้ยาวมากนะครับผมหันหน้าไหนก็ได้นะ แล้วก็ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ขวากลางสองครั้งครับ บนสองครั้งครับ ขวากลางสองครั้งครับ สองแถวบนเนี่ยสองครั้งครับ ขวากลางสองครั้งครับ แล้วก็บนเนี่ย สองครั้ง บนชั้นเนี่ยชั้นกลางกลางบนกลางอ่ะสองครั้ง อ่ะ แค่นี้ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วมันก็สามารถที่จะใช้สูตร ธรรมดาได้เลยนะครับ อ่ะเต็มแล้วเนี่ย หมายว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากนะครับ เหมือนกับเวลาเราเก็บ3คูณ3เลย นะครับผมก็สอนเพียงแค่นี้นะครับ ถ้า ก็เป็นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามกันได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือผิดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ผมลืมใส่มาเนี่ย เพิ่งมารู้ตอนจบเนี่ย